สวสดค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มาอีกวันหนึ่งนะคะสําหรับวันออกพรรษาทุกคนยังเตรียมนู่นเตรียมนี่เยอะแย,ยะไปหมดเลยวันนี้ก็มาดูอีกค่ะบ้านเดิมนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นขนมสําหรับวันออกพรรษานะคะที่จะถวายแข่งดังปุ๊ดค่ะ โอเคเมไดอกมาปอดแทงใลยค่ะนะตันตาวันออกว่าใบมดดง่ายๆค่ะด้านเด็กมีหางเห็นนั่นหางเห็นในในหลายๆลายมลเข้ามาด้วยว่าเมนเตกเดเขามุ่นตันตาวันออกหวานเลยค่ะตันตากข่งพะราเละกข่งต่างปดเลยค่ะเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอ่อนกันมาดวยค่ะไปดูกันเลยนะคะเรามาดูนะคะก็คือบ้านญาติเหมือนกันนะคะแล้วก็จะเห็นว่าขนมเป็นสีเป็นสีนี้นะคะเปนห้องเอียงค่ะนัองอยู่ ข้าวมุ้นหมอกข้าวมุ้นอืมมาเต็มหมดแล้วเมื่อก่อนมาเต็มหมดแล้วเนี่ยนนี้เต็มมาเตมหมดแล้วอ๋อก็คือจะทําจากแป้งนะคะข้าวมุ้นหมอกข้าวมุ้นหมอกก็คือข้าวมุ้นแปลว่าขนมนะคะหมอกก็คือดอกไม้นะคะนี่จะเป็นแปดสีเหลืองค่ะอ๋ออืมอี เขามุ่นหมอกว้าวจะเป็นแบบนี้ค่ะจะคล้ายๆดอกไม้นะคะอันนี้ก็คือจะถวายปนหิ้งพระแล้วก็เข่งต่างปุดด้วยค่ะข,ข้าวเจ้าข้าวเจ้าข้าวเหนียวอ๋อญาติบอกว่าจะจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะแป้งข้าวเจ้าแล้วก็เอามาผสมสีแล้วก็เอามาทําเป็นดอกไม้ค่ะแต่ว่าปนจะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบ หม้อสมัยก่อนนะคะสมัยนี้ไม่มีแล้วเป็นหม้อจังเมื่อกูปอกนะคะหนะม,ม้อเมลียวแดมเม่มค่ะเจ้ไหนฮาดิไก่กัอ,อไไะไรคะพี่สาวบอกว่าไม่ทานนะคะจะไม่ทานแต่ว่าจะถวายอย่างเดียวค่ะ,ะตุงเนี่ยจะจึ่งหลอดอะไรกตรงเหนอยน่างไก็น้พี่สาวบอกว่าที่จะต้องถวายนะคะก็คือ อันนี้ก็ต้องมีด้วยนะคะปนเข่งต่างปอนเฮงคล้านะคะตั้งแต่สมัยโบราณแล้วคะ่ะจะถวายอันนี้กันมาต่อเนื่องนะคะพิธีทำพี่สาวก็จะเอาอันนี้คะ่ะไปต้องทําเป็นทําเป็นรูนิดนึงไว้รูนิดนึงแล้วก็เอามาแบบนี้นะคะนี่สวยงามมากๆค่ะก็จะทําหลากหลายสีค่ะ เวลาทําแบบนี้แล้วนะคะก็จะเอาไปไม่ตักแดดนะคะก็จะตักแค่ลมตักในร่มค่ะอันนี้ก็คือมีตั้งแต่สมัยไหนแล้วคะ่ะถ้าเป็นที่น้ำรันนะคะแต่บ้านโมไม่มีนะคะก,ก็ก็จะใช้ไปตองค่ะแล้วก็เอามาจ่อรูอตรงนี้ฮะดีมากๆเลยนะคะนี่ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะคล้ายๆที่ทำขนมเค้กแต่ว่าจะใช้ไปตองแทน <laughs> นี้ก็จะเป็นแบบสีชมพูนะคะทั้งหมดก็มีหลายสีค่ะค่ะนี่นก็จะเป็นสีของนะคะสีชมพูสวยมากเลยนะคะสีของในงห้างนีแกฮะนะ <laughs> สวยงามจริงๆค่ะ เนี่ยอะไรเดลต้าฟินน์อะไรนี่มีอันหมูนี่นแหงขายอ่ะอ้อย้ายเผือกตั้งหรือหนึ่งอ้อไอ้ที่ที่เนี่ยนี่พวกลูกเอนน้ำขึ้นนวนลงาูลูกลูกเขาหนในค่าคำวันหมอกแต่วันออกว่าในค่าใครใครอะรก็มาซื้ออะไระนะสั่งไรค่ะหลังจากทอดหลังจากอันนี้แล้วค่ะก็คือต้องเอาไปตากค่ะพอเอาไปตาก เอาไปตากแล้วก็ต้องตากลมนะคะไม่ได้ตากแบบว่าในแดดนะคะเราไปดูกันด้านในนะคะนี่จะเป็นพี่สาวพี่สาวกำลังใส่ถงค่ะวัเดี๋ยวได้ไดใส่ถงเลยคะ่ะอันเดกวาาะะเดกว่าคายังคะเนี่ยอันเดกกว่าคายก็คายถงจะไหนหนึ่งถงกาเค่ะหนึ่งถงฮาปากค่ะ้าปากตั้งในยังมีหลายอันค่ะมีหกอันค่ะข้้งในยังมีหกอันเนอ สีสวยงามมากนะคะมันตั้งใด้นแต่ละใส้หลายสีที่ไหนคะเนาะอ๋อใส่ขาวอ่ะจะไล้ใสได้ใส่ชีใส่สุ้นหมดคัน,นะเออนี่พี่สาบอกว่าต้องใส่สีให้ครบเลยนะคะทั้งหมดจะเป็นหกหดวงหกหกหดอกที่ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เป็นอันใส่ถุงเงียวอะค,ะะคะ่ะเนาะ ก็ยวก็บว่าขายห้ามหนึ่งทงห้ามแต่เป็นหาปากหาปากจัดเงินมันค่ะแต่ด้านในก็เดมีอยู่หมอกหกโตค่ะเนาะหกหมอกหกอันเนี่ยหังรีเตๆฮะสีก็หางรีเปยใจมีสีขาวสีของสีเหลืองสีเขียวสีแหลงเนี่ยสวยงามมากนะคะ ข้างในก็จะมีอยู่6สีนะคะก็คือจะมีอยู่6ดอกนะคะแล้วก็1ถุงก็ขายถุงละ500จัดค่ะ500จัดนี่คือ5บาทนะคะเสียนม,มือวาด <c oughs> อ๋อเสียนม,มือไหนห้างเรียนะ <c oughs> มือวาดพี่ว่าอันนี้ออันมือวาดเนี่ย <c oughs> หทางเรียนน่ะสวยงามจริงๆค่ะ ออค่ะจ้มใหญ่ๆนำๆค่ะนั่งน้อยเหมือนกันค่ะอ้อค่ะเนี่สวยงามเรียบร้อยมาเร็วบนสั่งมาว้ค่ะหนอตาลายปากค่ะมนสั่งว้ตาสองปากตาสองปากสองปากคาชิปสองปากคาชิปโอตอนนี้คือมีออเดอร์อยู่ประมาณสองห้าสิบถุงนะคะ นี่ก็เป็นรายได้ของพี่สาวก่อนออกพรรษานะคะอีกอย่างหนึง่งดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆค่ะโอเคน่ค่ะน้อะจองจองกูเมืองเมืองมีแดดเมืองข้าก็หนาว่าตีในเมืองนำลันได้ก็มีเสนไหนฮามีตุ้งวาก็มีหมอกว่ามีหมัก้องลมอันฮังดีฮังดีเาพุ่ลุงแล้วก็มีแทงออียงน้าหมอ,อกหมอ,อกเสนไหนค่ะนาะมีน้ำว่าน้ำ จ้อมถ่ายทำบ่ใครคิดคามีปุุงไฟวหวจะนะคฮะพี่น้ำรันนะคะก็คือมีหลายๆอย่างเลยนะคะโมตามถ่ายไม่ทันเลยเพราะว่าพี่น้องจะเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรเยอะแยะเลยโมก็เลย ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไปก่อนนะคะตื่นเต้นกับวันออกพรรษามากๆคืออีกไม่กี่วันก็จะออกพรรษาแล้วะคะ่ะยังหลายวันใกล้ๆออกวาร์นะคะเนาะมาออกวาดีน้ำรันเนี่ยเหมือนดีน้านางปีในมาออกวาดีน้ำรันปีไกลออกวาดีน้านางก็มาหันว่าปีน้องน้ำรันเขาในห่ฮังเฮน ว่าเต็มกว่าเซ็งค่ะแต่เหมือนที่นานังตีงและตีงก็เต็มเหมือนกันนั่นนานค่ะแล้วก็ที่หนึ่งกับที่หนึ่งก็จะไม่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นที่นานาังไม่ค่อยเตรียมอะไรเท่าไหร่นอกจากผลไม้หรือเขิงต่างปูนะคะส่วนที่นี่ก็คือเตรียมนุ่นเตรียมนี่มีอะไรเยอะแยะเลยทีนี้เราก็จะมาออกภรษาที่น้ำรันแล้วก็มารอดูกันค่ะว่าที่น้ำรันจะน่าตื่นเต้นแล้วก็อลังการขนาดไหนนะคะ คะคปวิดีโอนี้ก็จะขอจบเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวย้อนปอก,กันให้กันค่ะจักไกทบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะไปซึ่งค่ะบ๊ายบาย